ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ค่ะ ก็ล็อตนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็ล็อตที่แล้วยังมีของอยู่นะคะโอเค สองล็อตที่แล้วยังมีของนะเรามาดูของกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นหัวลิงอีลิกค่ะ เป็นหัวหน้าลิงนะแบบนี้ น่ารักมากอะคือเราชอบมากเลยนะคะ เป็นของอีริกนะคะนี่ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นแบบคำเตือนนะคะ มีสีส้มกับสีน้ำตาลนะคะ ก็คือน่ารักนุ่มมาก
ราคาถูกสุดๆนะคะ200 บาทเท่านั้นนะ นุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะเดี๋ยวบีบให้ดูนะ คือมันจะมีลมในถุงด้วยนะคะ คือกลิ่นมันแบบเหมือนกลิ่นมันออกมา มันหอมมาก นะคะ ก็นี่นะอันนี้ก็จะเป็นนางแรกดู
ต่อไปก็จะเป็นพวกบันนี่เลยนะคะ บันนี่มาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารักแล้ว
แล้วก็มีเด็กน้องๆนะคะซื้อไปแล้ววันนึงเป็นแพนด้าบันโบแดงนะคะโบแดงมามัน
นะคะ เรามาดูกันเลย ดูแพนด้าก่อนละกันนะคะ
น่าจะมีโบแดงนะคะโบชมพูหน้าแลบลิ้นนะคะ แล้วก็หน้าธรรมดานะคะ4 ชิ้น ก็นุ่ม slow นะคะ นี่นะนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะชิ้นบันทุกชิ้นนะคะ
ชิ้นละ100 บาทนะคะโอเคต่อไปเป็นบัชบันก่อนเลยนะ บัชบันนะคะ ก็จะเป็น
อันนี้เป็นรูปหัวใจน่ารักลึกๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าสวยเฟซหน้ายิ้มนะคะมาสองชิ้น แล้วก็เป็นหน้าแบบนี้ น่ารักมาก
ชิ้นละ100เท่ากันนะคะ ต่อไปอุ้ยกิ่งต่อไปเป็นแบบขนมปังนะ ก็จะมีหน้าตามนี้เลยนะคะ
ก็จะเป็นฟันสองซี่ฟันกระต่ายหน้ายิ้มนะคะ หน้ายิ้มกว้างมาก แล้วก็นี้ หน้าปัดจูนะคะประมาณนี้ก็คือบันมาเยอะจริงๆต่อไปดูกันเลย
ไปเป็นพวกเค้กโรนะคะ นี่เป็นเค้กโร คือเค้กโรเนี้ยคือที่ร้านเขาบอกว่าแพ็กเกจมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ก็เราก็ไม่รู้ ก็เลย นะก็เลยเขาตอนแรกที่เป็นรูปมันเป็นรูปอย่างนี้นะคะ ก็เค้กโรมาอีกแล้ว แต่ว่าล็อตเก่าเดี๋ยวเราไปหยิบใหม่แป๊บนึงนะคะ
แล้วก็เหลือสองชิ้นป่ะ แล้วก็นะคะ แล้วนี่ก็คือครีม
นี่นะคะ เป็นล็อตเก่าก็จะเนี่ยแพ็กเกจเหมือนชูครีมเลยนะ เหมือนเป๊ะแต่ว่า
คือมันจะเหมือนซีครีมกว่าป่ะมันก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นเค้กโรลช็อกโกแลตนะคะนี่มาแล้วนะช็อกโกแลตใครจะใครอยากได้ช็อกโกแลตนี่คืออันนี้แนะนำคือแพ็กเกจมันมาอย่างนี้แล้วนะคะเราไม่ได้ทำนะก็เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะแล้วครั้งที่แล้วนะคะที่เราขาย350 บาทนี่คือวันลดราคานะคะ
ละ180 บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันว่ามีก็จะเป็น มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือไม่เกี่ยว
ชูครีมยังเหลือสีส้มหนึ่งชิ้นนะคะชูครีม180อันนี้เป็นชีสสีช็อกโกแลตนะคะนี่ แล้วก็เป็นแบบนี้ มันรักดีมากนุ่มสโลมากนี่ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่สองชิ้นก็ต่อไปสีชมพูก็มีสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีแบบนี้นะ ก็เป็นแบบสีวานิลาเลยนะคะประมาณนี้ก็เค้กโรลนะคะเป็น มาเยอะมากนะคะประมาณนี้ก็ชิ้นละ180 บาทเท่านั้นนะคะซื้อไปนี่คือคุ้มมากๆน่ารักนะคะคุ้มราคา
เรามาดูอย่างสุดท้ายกันเลยคือเป็นของที่แบบว่าตื่นเต้นที่สุดนะคะ แล้วก็ น่ารักที่สุดแล้วก็ มาดูกันเลยดีกว่า
อะไรนี่เลยนะคะ เป็นเซตทำโดนัท Hello Kitty แบบทำเองนะคะ ก็มาแล้วนะ คือ มันน่ารักมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ชวากับ WZ Cafe ทำร่วมกันนะคะ ก็ อันนี้กล่องสีฟ้านะคะ จะเป็นสีสะท้อนแสงค่ะ ชมพูจะเป็นสี ธรรมดานะคะ แบบสีธรรมดามาตรฐานนะคะ ก็มากล่องละ แบบละ3กล่องนะคะ ก็เดี๋ยวเราว่างจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ
อันนี้นะคะกล่องละ580 บาทเท่านั้นค่ะก็อันนี้คือถือว่าถูกแล้วนะอันนี้คือมันหลุดนะคะ ถุงห่อมาให้อย่างนี้นะคะกล่องสีฟ้าจะเขียนว่าสะท้อนแสงนะคะด้านในกล่องนะคะก็จะมีดูด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะมีนี่แบบเราอยากทำตามเขาก็ได้นะคะดูตรงนี้ก็ได้ต่อไป ดูด้านในด้านในนะ
ก็ ข้างในก็จะมีตัวสกุชชี่โดนัทนะคะ เป็นสีขาว ก็คือนุ่ม slow นะคะ แล้วก็มี ball chain มี tag นะคะ นี่นะ tag เห็นไหมสีชมพูแล้วก็ไม้ไอติม แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะขึ้นภาพให้ละกันเนาะถ้าอันนี้ แล้วก็จะมีสีนะคะ สีคือให้เยอะมากนะคะนี่
โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็มีsprinkle นะคะ หรือเม็ดสีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ ID Line นะคะ สนใจ squishy add ไลน์มาแบมแบม2147นะคะ BAMMBAMM 2147นะคะ ก็
squishy นี่เพียบเลยนะคะสนใจมีอะไรเลยนะล็อตเก่าก็ยังอ๋อห้องนี้ยังมีอยู่นะคะ ก็สนใจก็ add ไลน์มาถามได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย